สวัสดีค่ะน้องใจนะคะ วันนี้น้องใจนะคะ ก็จะมา ทำบ่อปลาคาร์ฟค่ะ
ไอ้นี่มันเป็นบ่อทรายเก่านี่ถูกใจที่เราเคยเล่นทรายกันสมัยก่อนเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่จะเลี้ยงปลาอะไรเอ่ย
วันนี้ น้องถูกใจไม่ได้ทำนะคะลุงเลิศกับคุณพ่อทำค่ะ
ทำบ่อปลา ปั๊บ
ปลาดาโอ้ยใจอยู่
โหแล้วไม่เสียดายทรายเหรอเนี่ย
ไม่เสียดาย
ถูกใจ มีไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย
ขี้
โอ้โหนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ตัวอะไรมีขาเยอะขนาดนี้ถูกใจ
กิ้งกือค่ะ
กี่ตัวเนี่ย
โอ้โหเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตัวเลยค่ะ
โอ้โห
ไม่ได้มาเล่นมันเลยเนี่ย
นี่ค่ะครูนกเล็กกลับมาแล้วค่ะ
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
ทำบ่อปลานี่ให้ถูกใจเนี่ย
โอ้
มันมีปลา
ทำไมล่ะ ทำไมล่ะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวเบลอเลยตกใจหมดเลย
โอ้โหตะขาบ
เด้งออกมา
อุ้ยเข้าไปแล้วอ่ะ นี่ไงเว้ยเว้ย
อย่าไปไหนเราแพ้นะเอา
โอ้ตะขาบ
เข้าไปในทรายแล้วมาใส่ทราย
ตะขาบทำไงอ่ะแล้วจะทำยังไงกับตะขาบอ่ะ
ท่อน้ำ
ตะขาบเนี่ย
เอาลงไปป้อนได้รูน้ำนะ
ไปปล่อยทิ้งท่อน้ำ
ฮะเอาไทยนะ
ฮะเอาแล้วจะชูขึ้นมาแล้ว
เอาไปทิ้ง
โอ้ย
เอาไปท่อน้ำเลยถูกใจหนี
ได้นั่นน่ะเอาไปบ่อน้ำน่ะ
โอ้โห บ่อทรายนี่น่ากลัวเนี่ยถูกใจ
ชื่อคลิปนี้ชื่อบ่อทรายปลื้มทึบ
แล้วเราจะทำยังไงอ่ะเราก็จะเอาทรายออกเหรอแล้วขุดรูเหรอแล้วขุดหลุมเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ขุดสิก็เดี๋ยวผ้าปูเลย
ถูกใจแน่ใจแล้วนะว่าหนูจะไม่เล่นทรายอะค่ะลูก
ตกทางยัง
นี่แล้วค่ะ
ไม่เล่นทรายแล้วเหรอทำไมอ่ะโตแล้ว
โอ้โห ยังจะให้หนูเล่นอีกเหรอคะเมื่อกี้ตะขาบเข้าไปแล้วนะ
โอเคโอเค
อันนี้คืออะไรลุงเลิศนี่คืออะไรเนี่ย
นี่เป็นแผ่นผ้ายางที่เราจะทำ
อ๋อผ้ายางเหรอ
ใช่กันน้ำทำบ่อปลาแล้วคราวนี้มันก็จะ ทำให้น้ำขังอยู่ในบ่อ แล้วก็เลี้ยงปลาได้เป็นบ่อสำเร็จรูปที่เราทำกันได้ง่ายๆไม่ยากนะครับ
อ๋อ โอ้โห เพราะมันไม่แพงเลยนี่บ่อปลานี่มันทำง่ายซื้อหินมาผ้ายางปูเป็นบ่อปลาแล้ว
ใช่ ใช่ครับผม
นึกว่าต้องขุดลงไปด้วย
ไม่ต้องขุดครับนี้แบบ โอ้โหนี่ก็ได้ไอเดียจากคุณยายนี่เอาไม้ตอกหลักให้แข็งแรงนะครับไม่มีการพังนะครับคนดูได้นี่
โอ้โหแข็งแรงปึ๊กเลย
ไม้ ตรงตามช่องเลย
โอ้โหมีที่เหลือๆนี่ทำบ่อปลานะ โอ้โหนี่ผ้ายางนะเนี่ยโอ้โหยาว ยาวโอ้โหยาวมากเลยโอ้โหยาวยังกับงูเลยเนี่ย
โอ้ยาวเกินไปละมั้งเนี่ย
ยาวไม่เป็นไรออกนอกบ่อเราก็สามารถนั่นได้
โอ้โหยาวเหยียดเลยเนี่ย นี่ทำสระว่ายน้ำได้เลยยาวขนาดนี้เนี่ย
ใช่
ยาวจริงๆเลยครับเนี่ย โอ้มาแล้วครับ เปิดน้ำแล้วครับตอนนี้
ปลานะไม่ใช่สระน้ำนะ
ทำไมเหมือนสระน้ำจังเลย อยากลงอ่ะ
ฮะ
พอแล้ว
ฮะไม่ได้กางเกงเดี๋ยวเปียก
มันมีตะกร้าทำอะไรอ่ะ
ไป
ไม่ลงถูกใจไม่ลงลูก
ทำไมมันมีตะกร้าคะ
มาค่ะ
แต่มันต้อง
เอาไปทำเครื่องกรองไงลูกเครื่องกรอง
ก่อน
เว้ย
มันเป็นใยสังเคราะห์ใช่ไหมคะ
อ่า
เว้ย
โอ้ยอ้าวเสร็จแล้วนี่กองหยา
โหนี่มันต้องมีระบบกรองด้วยนะมันไม่ใช่บ่อธรรมดานะ
ดูสิคะดูสิคะ ลองเอาลงแล้วก็เอาขึ้นมันขาวเลย
โอ้โห
ดูดาว
หนักไหม
หนัก มันหนักนะ โอ้ เดี๋ยวเราตก ไหนตกทำอะไรเดี๋ยวเพราะว่า
อ้าวทำไมอ่ะ
ตัวเงินตัวทองกิน
โอ้โห
ฮะตัวเงินตัวทองกินปลาคาร์ฟเหรอ
ฮะ
ค่ะกินหมดค่ะกินปลาหมดบ่อหนูเลยหมดเกลี้ยงเลย
กินที่ไหนอะ เข้ามากินปลาคาร์ฟในบ่อเลยเหรอ
ว้าว
ค่ะหนูเหลือแค่2ตัว
ใช่แล้ว
พอหมดไปนิดนึงหนูก็
เนี่ย
อ้าวแล้วของถูกใจจะเหลือไหมเนี่ย
ซื้อปลาตัวเล็กมาเพิ่มแล้วก็หมดเกลี้ยงเลย
เห็นไหม เราทำเราไม่ศึกษาก่อนไงว่าบ้านเรามีศัตรูอะไรบ้างไง
มันคมไหม
โหนี่ระบบกรองเราแบ่งเป็นบ่อกรองแล้วเนี่ย กันปลาเข้ามาด้วย
ใกล้แล้ว ครับ
อ๋อดูดน้ำออกมา
ใช่ สวยมากตอนนี้ขาดอะไรเอ่ย
ปลาค่ะ
อ้าวอย่างนั้นเราก็ไปซื้อปลากัน นี่ไงปลาสอดหนู
นี่ไงปลาดู สวยสีสวย
นี่ปลาอะไรอ่ะ
น้าทองคำ
ม้าทองคำ
เอาสีส้ม เอาสีส้ม
ตัวใหญ่เลยไหมคะตัวนี้นะ ตัวนี้ใหญ่ เอาตัวไหนอีกคะ
แล้วก็ สีขาวลาย
ขาวตัวนี้นะคะ
สอนหางยาวไหม
ใช่ไหม
สอนหางยาว
เดี๋ยวตัวไหน
ตัวเมื่อกี้เหรอคะ
ตัวนี้นะคะ ใช่นะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วก็ขาวล้วน
ขาวเลย
เอาค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปซื้ออาหารปลามาแล้วเอ้ย ปลามาแล้วนะคะแล้วก็อาหารปลานะคะนี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยปลาลงสระใช่ไหม นี่ปลา
อย่างแรกปล่อยปลาเขาเรียกปลาอะไรอะคะ
อันนั้น ปลาสอด
อันนี้ปลาสอดรู้สอดเห็นนะคะ
นั้นสอดรู้สอดเห็นใช่ไหม
นี่หมายถึงปลาหรือหนูเนี่ย
ปลา
ที่ซื้อมาเพราะว่ามันสอดรู้สอดเห็นใช่ไหม
มา
ไปปล่อยปล่อยแล้วโตวัน
หมดลอยกระทง
เอาลงน้ำใกล้ๆต่ำ
โตคืนนะ โตเร็วๆ
ๆว้า
โตเร็วๆน
โอ้
วว่ายไปแล้ว
ะ
ว่ายไปแล้ว
อย่าเตี้ยนะลูก
มอง โอ้บ่อใหญ่ๆนี่ปลามันว่ายสนุกจริงๆนะเนี่ย
อ้าวคราวนี้ปลาคาร์ฟ
หนึ่งสองสาม
เอาตำๆวางตำ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ยระเบิด ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ว้าว
ห้าตัวเหรอ
เอ้ยมา
หก
ขอจับหน่อย จับ จับ
เสร็จแล้ว
รอมันโตแค่นั้นแหละค่ะ
ทำไมโตแล้วจะทำไม
ป้อนนม เดี๋ยวต้องป้อนให้หน่อย โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเจด้วยนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟบ๊ายบายปลาคาร์ฟ
ได้บ่อปลาแล้วโอเค สวยงาม
มาร้องน้อง
ดีใจไหมลุงทำให้ดีใจไหม
ดีใจขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว ไปเอาให้มัน
นี่อันหนึ่งอยู่กระปุกนี่ก็มีอยู่นี่ก็มี